เปิดโอ้ยไปก็ได้ สวัสดีนะคะ3 ล้านดวงใจเข้ามาแล้วนะคะ ขอกำลังใจอีกเป็นครั้งที่2นะคะ วันนี้เป็นวันที่2ค่ะ ก็ยังตะกุกตะกักอยู่พี่น้องเอ้ย ร้องเฮ็ดตั้งแต่ดึกๆมันก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ <coughs> เอ้ย อากาศก็เย็นลงกินน้ำม่อนจะค้ำกัน <coughs> เฮ้ย กระเถอะ <laughs> ทำไมคอมเมนต์มันไม่เห็นขึ้นมา <coughs> สวัสดีเกษตรไทยบ้านนะคะ น้องไอซ์สวัสดีค่ะ น้องไอซ์น้องไอซ์คนสวยนะคะ โอ้ยตั้งมองกล่อง <coughs> วางลิงก์แล้วเนาะวางลิงก์หรือมันบอก น้องไอซ์ ขึ้นเวทีหน่อยเร็ว คนสวย <laughs> ยุ่งหรือเปล่า สวัสดี4 ล้านดวงใจนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ วันที่2ค่ะ เกษตรไทยบ้านนะคะให้พลังหัวใจบวกมา2ดวงนะคะแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับ มีลิงจักจักมานะคะ1ตัวหัวใจพลัง Wi-Fi ค่ะ แล้วก็บอกว่าสู้ๆยาวไปยาวไป ปรบมือให้นะคะ ให้บ้าน YouTube มาด้วยค่ะหลัง น้องไอซ์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่สองบ๊ายบาย <coughs> มีผู้ช่วยด้วยนะ น้องไอซ์ลองกดลิงก์ขึ้นมาสิลูกยำขึ้นได้ไหม <laughs> ทดสอบดู ขอบคุณอาจารย์มูนะคะเมื่อวานขอบคุณป้าไมล่าขอบคุณน้าเอลส่งไลน์มากันจ้าละวันเลย ซอยข่อยแตกสวดสวดอยู่โอ้ยหนอก็สิอันเป็นบอน้องไอซ์ลองขึ้นมาสิคะเนี่ยลิงก์อ่ะ ยุ่งไหมคะ คุณนายมาดามแคนาดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากมายค่ะ ลองทดสอบลิงก์ดูหน่อยได้ไหมคะเนี่ยขึ้น มีผู้ช่วยนะคะเดี๋ยวคนลุ้น ค่ะ อ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ น้องไอซ์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่สองบ๊ายบายค่ะ พร้อมให้หัวใจพลังบวกมานะคะ1ดวงค่ะน้องไอซ์ก็บอกว่าพี่เกษตรไทยบ้านสวัสดีค่ะ แล้วก็ไหว้ๆมานะคะหัวใจพลังบวกตุ๊บป่องมา1ดวงนะคะ สรรหาก็ มอบหัวใจพลังบวกให้ทุกๆท่านนะคะ มอบหัวใจพลังบวกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ น้องไอซ์จารุวรรณพากินนะคะ ก็ให้หัวใจพลังบวกมาอีก2ดวงค่ะแล้วก็บอกว่าสู้ๆ <laughs> น้องไอซ์ลุ้นเมื่อวานลุ้นกันตัวโก่งเนาะ น้องไอซ์ให้บ้าน YouTube มาอีกนะคะ2หลังค่ะ บ้านใหญ่เนาะบ้านใหญ่ของเรา ค่ะ น้องไอซ์ก็ให้น้ำมาอีกนะคะ แล้วก็บอกว่ายาวไปยาวไป เกษตรไทยบ้านก็บอกว่าคุณไอซ์จารุวรรณสวัสดีครับค่ะ น้องไอซ์ก็บอกว่าวางลิงก์ได้หรือยัง ก็ว่ามันเป็นลิงก์นะน้องไอซ์ <laughs> ใครอยากจะรู้ก็ลองกดลิงก์ขึ้นมามันได้ไหม <laughs> ค่ะคุณนายมาดามแคนาดาก็บอกว่า สวัสดีค่ะพี่สรรหาค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ให้หัวใจพลังบวกมา2ดวงค่ะขอบคุณค่ะ คุณนายมาดามแคนาดา <coughs> ก็มาให้กำลังใจนะคะ ค่ะ คุณนายมาดามแคนาดาก็บอกว่า กินลาบดักแด้จ้า อร่อยมากไหมใช่ไหมคะ <laughs> ลาบดักแด้อาหารโบราณเนาะอาหารโบราณบ้านเรา หากินยาก ค่ะ น้องไอซ์ก็บอกว่าอ๋อคุณนายมาดามแคนาดาให้น้ำมา2แก้วนะคะ น้องไอซ์ก็ทักทายคุณนายมาดามแคนาดาค่ะก็บอกว่าสวัสดีค่ะ เกษตรไทยบ้านมาดามแคนาดาสวัสดีครับค่ะ อ๋อพี่จะเตรียมก็มาแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจ ให้ทุกวันเลย <laughs> สวัสดีนะคะคุณจะเตรียมค่ะ สวัสดีครับสรรหานะคะพี่จะเตรียมนะคะ คุณจะเตรียมก็บอกว่ามาดามแคนาดาสวัสดีครับค่ะ คุณนายมาดามแคนาดาก็บอกว่าสวัสดี พี่เกษตรไทยบ้าน พี่น้องไอซ์ค่ะพี่เกษตรไทยบ้าน ค่ะ น้องไอซ์ค่ะ น้องไอซ์จารุวรรณพากินไอซ์ลองกดดูแล้วเขาให้ลงอีเมลเดี๋ยวไอซ์จะลองลงอีเมลดูนะคะว่าจะขึ้นได้ไหม เขาให้ลงอีเมล มันจะเป็นอะไรอีกไหมเนี่ย มันจะถูกยังเนี่ยลองลงเข้ามาลองลงดูสิน้องไอซ์ มันจะเป็นยังไง อ้าวพี่ไปขึ้นบ้านคนอื่นทำไมไม่ได้ลง สงสัยจะไม่ถูกอีกแล้วเนาะทีนี้เนาะ น้องไอซ์จารุวรรณก็บอกว่าจะลองกดดูจะได้ไหม ลองดูนะคะลองดู คุณนายมาดามแคนาดาก็บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณอาจารย์สวัสดีคุณอาจารย์ คุณอาจารย์ใดเนาะ เกษตรไทยบ้านคุณจะเตรียมสวัสดีครับค่ะ คุณจะเตรียมไอซ์สวัสดีครับพี่จะเตรียมนะคะทักน้องไอซ์ค่ะ พี่จะเตรียมเกษตรไทยบ้านสวัสดีครับค่ะ พี่จะเตรียมนานาสาระก็ให้ลิงจักๆมาอีก2ตัวนะคะ อิ่มสุขแฟมิลี่สวัสดีครับค่ะ สวัสดีค่ะคุณอิ่มสุขสวัสดีค่ะ อิ่มสุขแฟมิลี่ก็ให้หัวใจพลังบวกมาอีก2ดวงนะคะ มาดามหลินก็บอกว่าสวัสดีนะคะมาดามหลินมาดามหลินเข้ามาให้กำลังใจอีกนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าถูกอีกไหมมาดามหลิน มาดามหลินก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณสองลิงก์ที่แปะขึ้นไม่ได้นะคะเอา มันเป็นลิงก์อะไรล่ะทีนี้ ที่จะเตรียมก็ให้พลังให้ตุ๊กตาสู้ๆมาค่ะ อิ่มสุขก็ให้ตุ๊กตามาอีก2ตัวนะคะมาดามหลินก็บอกว่าระบบ StreamYard จะพาไปที่หน้าแรกเสมือนเรากำลังจะขึ้น StreamYard ช่องเราเอง ช่องหน้าแรก มันลิงก์ตัวเดิมนั่นแหละ กด Copy